เรามาเริ่มแรกกันเลยนะคะ นุกก็จะใช้ไข่นะคะ ประมาณ3ฟองนะคะ เราจะใช้ไข่เนี่ย3ฟอง ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ อาจจะใส่รสดีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ ให้บีบมะนาวลงไปในไข่ เพื่อที่จะให้โครงสร้างของไข่นะคะ ฟูนะคะ แล้วก็อยู่คงตัวเวลาเราตีนะ ซอสฝาเขียวไปนิดนึง อันนี้ปรุงรสกันตามชอบบ้านใครบ้านมันนะ ปรุงรสรสไก่นะคะ ที่ทำเองเป็นของคลีนนะ เป็นแบบคลีนนะคะ เราจะตีให้เข้ากันค่ะ โดยที่ใช้ตะกร้อมือตีนะ มันจะได้ขึ้นสวยๆ ตีเหมือนเราทำเค้กอะค่ะ ตีจะนานหน่อยนะ เพื่อที่จะให้มันขึ้นสวยนะคะ ใครมีที่ตีที่เป็นแบบเป็นพวกที่ตีนะคะ ก็ใช้ที่ตีไปเลยนะ อันนี้นุกใช้ตะกร้อมือ ก็ใช้ลักษณะ ตีเหมือนเราเตรียมเค้กอะมันก็จะตีเข้าหาตัวอย่างนี้ใช่ไหมถูกไหม จะใช้เวลาในการตีนานหน่อยนะคะ ต้องตีจนขึ้นฟองละเอียดอะค่ะฟองประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ในส่วนของ ไส้กรอกกันนะคะ นี่นะคะ ใส่ไส้กรอกลงไป ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนของพิมพ์กันค่ะ วันนี้นะคะเลือกใช้พิมพ์อลูมิเนียมที่เราทำเค้กนะ และก็ทาเนยลงไปนะคะ หรือน้ำมันลงไปนะคะ ในพิมพ์เพื่อที่มันจะได้ไม่ติดนะ เวลาแซะเราจะแซะง่าย นี่คือทาเนยหมดแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เอาไข่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดในหม้อทอดไร้ไขมันกันนะคะ ว่าจะน่ากินขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้ นุกจะเอาเข้าหม้อทอดกันแล้วนะคะ หม้อทอดก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะ เราก็เอาไข่เราเนี่ยแหละค่ะลงไปเห็นไหมนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาไข่ลงไปเนาะ เราก็เอาเข้าเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งอุณหภูมิกันค่ะ นุกก็จะตั้งอุณหภูมินะคะ ที่180 องศาเป็นเวลา 10 นาทีนะคะ มาค่ะเรามาดูกันว่าไข่เจียวเราจะเป็นยังไงจุ๊บนี่ฟูฟ่องไหมเห็นไหมฟูมากๆเลยเพื่อนๆโอ้โหฟูมากนะคะเดี๋ยวเราจะจิ้มตรงกลางดูนะว่าเขาอะสุกหมดหรือยังนะคะ อันนี้ต้องมีความรู้สึกนะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ในส่วนของไส้กรอกมันน่าจะ ไม่เป็นแบบนี้นะ นี่สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟกันนะคะ มานะเดี๋ยวเราก็จะจัดเสิร์ฟลงจานกันนะคะ มันจะง่ายมากๆนะคะเนื่องจากว่าเราทาเนยไว้นะ เสิร์ฟกันเนาะ จะไล่ โอเค นี่นะคะเราก็ได้ไข่เจียวนะคะไร้น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งบอกเลยว่าทั้งฟูทั้งนุ่มนะเดี๋ยวจะให้ดูขอบข้างนะคะ ค่ะเราก็จะได้ไข่เจียวนะคะไร้น้ำมันนะคะทั้งฟูทั้งนุ่มเลยนะคะเห็นไหมขอบข้างจะนุ่มมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ